ตึกแถวสามชั้นสีซีดหลังนั้นดูภายนอกไม่ต่างจากที่พักแรงงานทั่วไปชั้นล่างเปิดเป็นร้านซ่อมมือถือป้ายเขียนด้วยลายมือเปลี่ยนจอแบตปลดล็อกลูกค้าส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนักท่องเที่ยวและคนทำงานละแวกนั้นแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือทุกคืนหลังเที่ยงร้านจะปิดประตูเหล็กลงครึ่งหนึ่งเหลือช่องแคบพอให้คนเดินเข้าไปได้ข้างในไม่ใช่โต๊ะซ่อมแต่เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์เรียงกันแน่นเสียงพัดลม ซี พี ยู ดังแข่งกับคลื่นทะเลที่ซัดฝั่งห่างออกไปไม่ถึงกิโลเมตร เด็กหนุ่มหญิงสาวอายุราวยี่สิบต้นๆนั่งพิมพ์ข้อความซ้ำๆด้วยภาษาไทยปนอังกฤษบางคนสวมเสื้อยืดบางคนใส่เสื้อกันหนาวทั้งที่อากาศร้อนพวกเขาไม่ได้คุยกันมากนักแต่ทุกครั้งที่หน้าจอขึ้นคำว่า transfer completed จะมีเสียงถอนหายใจโล่งงอกเบาๆราวกับเพิ่งผ่านด่านสำคัญ แหล่งข่าวที่พานักข่าวเข้าไปกระซิบว่าที่นี่คือหนึ่งในฐานลับของขบวนการสแกมเมอร์ที่โยงใยไปถึงหลายจังหวัดเงินที่ถูกหลอกโอนจากเหยื่อจะถูกส่งผ่านบัญชีม้าเป็นทอดๆก่อนมารวมที่ระบบกลางซึ่งตั้งอยู่บนคลาวด์ต่างประเทศแต่การสั่งการการคุยกับเหยื่อและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากลับเกิดขึ้นที่ตึกแถวเงียบๆริมทะเลแห่งนี้ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือรายชื่อเหยื่อที่ถูกเปิดให้ดูแบบผ่านๆมีตั้งแต่แม่ค้าตลาดสดครูโรงงานไปจนถึงข้าราชการระดับกลางหลายคนถูกหลอกด้วยวิธีเดิมๆแต่บางรายถูกเจาะข้อมูลเชิงลึกรู้แม้กระทั่งยอดเงินคงเหลือและประวัติการใช้แอปธนาคาร คำถามเดียวที่ทุกคนถามเหมือนกันคือข้อมูลพวกนี้หลุดออกมาได้อย่างไร คำตอบเริ่มชัดขึ้นเมื่อการสืบสวนขยายจากตึกแถวไปสู่เส้นทางเงินและไปจบที่สถานที่ซึ่งควรปลอดภัยที่สุดนั่นคือธนาคาร ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีลูกค้าร้องเรียนจำนวนมากว่าเงินในบัญชีหายทั้งที่ไม่กดลิงก์ไม่ให้รหัส โอ ที พี และไม่รับสายแปลกๆบางคนเพียงแค่ตื่นเช้ามาเปิดแอปก็พบว่าเงินถูกโอนออกไปแล้วธนาคารชี้แจงตามขั้นตอนว่าเป็นความผิดพลาดจากผู้ใช้หรือการโจมตีจากภายนอกแต่จำนวนเคสที่เพิ่มขึ้นทำให้คำอธิบายเหล่านั้นเริ่มฟังไม่ขึ้น อดีตพนักงานไอทีของธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งขอใช้นามสมมติว่าต้นเปิดเผยว่าปัญหาไม่ได้อยู่แค่แฮกเกอร์เก่งขึ้นแต่อยู่ที่คนข้างในระบบธนาคารสมัยใหม่ซับซ้อนมีผู้รับเหมาภายนอกบริษัทซอฟต์แวร์และพนักงานชั่วคราวจำนวนมากบางตำแหน่งเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าที่ควรและการตรวจสอบประวัติไม่ได้เข้มงวดอย่างที่คนทั่วไปคิด ต้นใช้คำเปรียบเปรยที่แทงใจว่ามันเหมือนเกลือถ้าอยู่ข้างนอกก็แค่เค็มแต่ถ้าเข้าไปเป็นหนอนในกระสอบต่อให้เกลือทั้งกระสอบก็พังหมด ข้อมูลลูกค้าบางส่วนถูกคัดลอกออกไปทีละนิดไม่ถึงขั้นฐานข้อมูลใหญ่โตแต่พอจะเอาไปประกอบการหลอกลวงได้อย่างแนบเนียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ยอดเงินคร่าวๆและพฤติกรรมการใช้แอปเพียงพอแล้วสำหรับสแกมเมอร์มืออาชีพ เมื่อข้อมูลไหลออกมาขบวนการบางแสนก็รับช่วงต่อพวกเขาไม่ได้สุ่มโทรแต่เลือกเหยื่ออย่างมีเป้าหมายปรับบทสนทนาให้ตรงกับชีวิตจริงของคนฟังและเมื่อเหยื่อเริ่มลังเลจะมี support อีกคนเข้ามาช่วยยืนยันสร้างความน่าเชื่อถือแบบทีมงานจริง สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้อันตรายคือเหยื่อหลายคนยังเชื่อว่าธนาคารคือฝ่ายถูกและสแกมเมอร์คืออาชญากรจากที่ไกลๆไม่มีทางเกี่ยวข้องกันแต่ความจริงที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมากลับบอกว่าเส้นแบ่งนั้นบางกว่าที่คิด ปลายทางของการสืบสวนไม่ได้จบลงด้วยการบุกจับแบบในหนังไม่มีภาพตำรวจบุกพังประตูไม่มีเสียงไซเรนกลางดึกมีเพียงข่าวสั้นๆว่าร้านซ่อมมือถือแห่งหนึ่งปิดกิจการกระทันหันพนักงานย้ายออกไปหมดทิ้งไว้แค่โต๊ะว่างๆและปลั๊กไฟที่ยังเสียบอยู่ ในเวลาเดียวกันธนาคารบางแห่งเริ่มเงียบกับคำถามเรื่องข้อมูลรั่วผู้บริหารออกมาแถลงว่าจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบภายในและย้ำว่าความปลอดภัยของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ไม่มีใครบอกได้ชัดว่าหนอนตัวนั้นถูกกำจัดไปแล้วหรือแค่เปลี่ยนที่ซ่อน เหยื่อจำนวนมากยังไม่ได้รับเงินคืนบางคนต้องขายของบางคนกู้หนี้นอกระบบเพื่อประคองชีวิตต่อไปในขณะที่เงินที่หายไปถูกแตกออกเป็นเศษเล็กเศษน้อยกระจายผ่านบัญชีม้าและละลายหายไปในระบบการเงินโลก เรื่องราวจากบางแสนทำให้สังคมต้องตั้งคำถามใหม่ว่าเราไว้ใจอะไรได้แค่ไหนในวันที่เทคโนโลยีทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นแต่ความรับผิดชอบกลับตามไม่ทันเมื่อเกลือที่ควรปกป้องกลับกลายเป็นหนอนกัดกินจากข้างใน และคือหนึ่งข้อความปริศนาอีกข้อความก็เด้งขึ้นบนจอมือถือของนักข่าวคนเดิมว่าฐานที่บางแสนปิดแล้วแต่คุณคิดว่ามีแค่ที่เดียวจริงหรือเสียงคลื่นทะเลยังคงซัดฝั่งเหมือนเดิม แต่คำถามนั้นกลับดังก้องอยู่ในหัวเพราะบางทีเรื่องนี้อาจไม่ได้เป็นแค่ข่าวอาชญากรรมหากเป็นคำเตือนว่าระบบที่เราฝากชีวิตไว้อาจกำลังผุพังโดยที่เรามองไม่เห็นและเมื่อวันหนึ่งบัญชีของคุณเงียบผิดปกติอย่าลืมว่าบางครั้งภัยร้ายที่สุดไม่ได้มาจากคนนอกแต่เกิดจากข้างในที่คุณเคยเชื่อใจที่สุดและนั่นคือจุดจบของเรื่องนี้ที่ยังไม่รู้ว่ามันจะ บทจริงหรือแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง